สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ เช่นเคยเลยที่ช่อง S P เซนนะคะขงเบ้งสำหรับวันนี้นะคะก็มากับตัวรถนะคะมิตซูนะคะ แล้วก็นิสสันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่ผ่อนหกพันนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ มีตัวเลือกให้กับลูกค้าถึง สอง คันเลยนะคะ ก่อนรับชมเอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ คันนี้กันเลยนี่ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับคันนี้ราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำนะคะ รุ่นนี้เลยนิยมในท้องตลาดมากๆ เอาใจเลยนะคะ สายที่ชอบเครื่องพันแปดนะคะ เอาไว้ขับนะคะ ในต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็ได้เลย นี่ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อย พร้อมกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเลย นี่สวยมาก ถัดมานะคะ เรามาดู เรามาดูแม็กกันบ้าง นี่ แม็กเดิมนะคะ คันนี้แม็กเดิมๆ สวยกริบไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทใดๆนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันทะเดน ภายในของคันนี้นะคะ เป็นสีเบจนะคะ พร้อมกับตัวออปชันนะคะ ที่เขาให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอวิทยุนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีกล้องหลังด้วย แอร์ปรับออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ มีมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวด้านหลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลย นี่ กว้างมากมีแอร์หลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ มีที่วางแก้วมาให้อีก สอง จุดด้วย พร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ นี่ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โลโก้นะคะของตัวซิลฟี่ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากสำหรับด้านหน้าด้านท้ายด้านหลังมีกล้องมาให้ ครบเครื่อง ครบจบมากๆนะคะ อันนี้คือตัวเลือกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ เป็นตัว Lancer นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Mitsubishi Lancer นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส นะคะ สีแดงด้วย จะผูกจะแทง จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์เพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขา รถบ้านด้วยนะคะ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวแม็กนี่ แม็กของคันนี้นะคะ ก็สวยๆแบบนี้นะคะล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทใดๆนะคะ สีหูกับสีรถสีเดียวกันเลย พร้อมกับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันคิ้วกันสาดรอบคันเลยนะ นี่สเกิร์ตมีมาให้สปอยเลอร์หลังมีมาให้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ในการถอยให้ด้วยนะคะ ไฟทับทิมคู่หลังนะคะ โลโก้ Lancer อยู่ครบเลย นี่ปุ่มเปิดด้านหลังนะทุกคน เรามาดูด้านหลังกัน แท้ ด้านในนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายแน่นอนนะคะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะผ่อนถูกผ่อนแบบว่าสบายๆนะคะ ผ่อนได้ยาวสูงสุดนะคะ ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่ สำหรับด้านหน้านะคะ ของคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวภายในกว้างมากทุกคน ออปชันให้มาจัดเต็มจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะเดิมๆของตัวเลนเซอร์เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ปรับออโต้ลายไม้นะคะที่คอนโซลนะคะต่างๆเขาอยู่ครบแบบนี้เลย ที่วางแก้วมีมาให้ สอง จุดเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction แอร์แบ็กคู่หน้าด้วย นี่รักษาความปลอดภัยแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปบอกโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะสำหรับลูกค้าที่ กำลังสนใจนะคะ ออกรถสองคันนี้อยู่นะคะ อยากทราบเงื่อนไขนะคะ สามารถโทรนะคะหาเรานะคะได้เลยผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลย หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ ให้อีก สอง ปี ถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆให้กับทุกคนได้ดูอีก ไว้เจอกันค่ะ